ห้องนอนเป็นไงบ้าง
ก็ ไม่เป็นไงนี่ ห้องนอน
นี่ จะหนีไปไหนฮะ ผมหมายถึง คุณพักห้องนี้แล้วสบายหรือเปล่า
จริงๆแล้ว ทรายนอนห้องไหนก็ได้นะคุณไม่น่าลำบากยกห้องนี้แล้วก็ไปนอนห้องอื่นเลยอะ
ทรายนอนห้องไหนก็ได้จริงเหรอ นั่นคืนนี้คุณก็นอนห้องเดียวกับผม เตียงนุ่มไหม
นี่เลด พอที่เรา
นี่ถ้าทุกคนในภูนารารู้เรื่องของเรา เราจะทำยังไง
อย่าเพิ่งบอกใครนะเลด
นี่เราต้องรักกันแบบหลบๆซ่อนๆไปอีกนานแค่ไหน
ทรายก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ว่าจะต้องปิดไปถึงเมื่อไหร่ แต่แค่เราสองคน ไม่ต้องปิดบังความรู้สึกที่มีต่อกัน มันก็ดีที่สุดแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ ดีที่สุดตั้งแต่เราจากกัน ผมไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะได้ทรายกลับคืนมา ผมเอาแต่ฝันลมๆแล้งๆว่าเราจะได้เจอกันอีก
ตื่นจากฝันสักที ทรายอยู่ตรงนี้แล้วอยู่ต่อหน้าคุณ
ใช่คุณจริงๆเหรอ ผมไม่เชื่อ จนกว่าจะได้พิสูจน์
พิสูจน์ ยังไงเหรอ?
ที่ดีกว่านั้น ทำไมถึงไม่จำวันที่เธอ ทอดทิ้งและหายไปทำไมไม่รู้ ไม่ลืมเธอได้สักครั้ง หัวใจมันเลือกจำไม่ยอมลืมว่าเราเคยรักกัน